มาพบนะครับกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโรยูโร สองพันยี่สิบ ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติยูเครนครับเจอกับทีมชาติออสเตรียนะครับโอ้โหซึ่งคู่นี้นะครับ เป็นทีมที่เป็นการแย่งอันดับที่สองกันเข้ารอบนะครับของรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับเพราะว่าคู่นี้ครับ ทีมอัศวินสีส้มฮอลแลนด์นะครับได้ตีตั๋วเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายไปอย่างแน่นอนนะครับ ผลงาน นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทั้งยูเครนกับออสเตรียนะครับ ยูเครนนะครับแมตช์แมตช์ล่าสุดครับเอาชนะ มาซิโดเนียสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้ทีมฮอลแลนด์สองประตูต่อสามครับส่วนออสเตรียนะครับแพ้ฮอลแลนด์ ศูนย์สอง แล้วก็ ชนะมาซิโดเนียสามประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งคู่นี้ เป็นเกมที่มีมันพอสมควรและก็มันมากนะครับเพราะเป็นการ แย่งชิงเพื่อเข้ารอบนะครับโอ้โห ซึ่งสภาพความพร้อมของทีมยูเครนครับของกุนซืออังเดรเชฟเชนโกครับอดีตตำนานของหน้าของทีมชาติยูเครนนะครับ ถ้าเขาได้อีกสักหนึ่งคะแนนหรือว่าไม่แพ้ หรือว่ามีแต้มนะครับทั้งสองทีมถ้ามีแต้มอาจจะเป็นการลุ้นเข้ารอบนะครับเพราะว่า ทีมยูเครนตอนนี้อยู่อันดับที่สองนะครับเพราะว่าถ้ายูเครนเสมอยูเครนจะเป็นอันดับที่สองและเข้ารอบโดยอัตโนมัติทันทีนะครับแต่ถ้าแพ้ ทีมชาติ ออสเตรียก็จะเข้ารอบทันทีนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆของทีม อย่างพวกอังเดยาโมเลนโกครับกัปตันทีมได้ลงสู่สนามนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆของทีมชาติยูเครนนะครับพวกอย่างที่ผมบอกคือลุสมานมารินอฟสกี้นะครับกองหน้าตัวสำคัญครับคือสามประสานแล้วก็โรมันยาเลมซุกแล้วก็อังเด ยาโมเลนโกนะครับที่เป็นสามประสานส่วนสามประสานในแดนกลางของทีมชาติยูเครนน่าจะเป็นวอตาเลสสปาเตเนนโกครับเล็กซานเดอร์ชิเซนโกจากแมนซิตี้นะครับแล้วก็ไมโคล่าซาเปเลนโกนะครับที่จะลงสู่สนามของ ทีมชาติยูเครนนะครับโอ้โหยูเครนก็ไม่ธรรมดาของกุนซืออันเดรเชฟเชนโกเช่นกันนะครับ ส่วนทีมชาติออสเตรียนะครับ และถือว่าได้รับข่าวดีที่กองหน้าตัวเก่งอย่างมาโคอาร์นาโตวิชนะครับจะได้พ้นโทษแบนกลับมาในแมตช์นี้นะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆน่าจะได้ลงสู่สนามนะครับของทีมชาติออสเตรียนะครับ ออสเตรียนะครับถือว่าเป็นนักเตะมีนักเตะที่เล่นในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันมากพอสมควรครับ แล้วก็มีอีกอย่างนึงคือกัปตันทีมครับดาวิดอาราบานะครับที่จะลงสู่สนามเช่นกันนะครับพวก คู่กุน่าคือเมเชล เกโกลิสกับคริสตอฟบอมกันเนอร์น่าจะลงสู่สนามเช่นกันนะครับของทีมชาติ ออสเตรียนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆคือพวกอาคอนดอนไมคอนแล้วก็มาเชลซาบิเซอร์คือลงสู่สนามเช่นกันของทีมชาติออสเตรียนะครับโอ้โหถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของในเกมคู่นี้นะครับ ผมว่านะครับในทัศนคติของผมเนี่ยในเกมคู่นี้น่าจะเป็นเกมที่ถือว่าต้องระมัดระวังตัวในการพอสมควรครับถ้ามีหนึ่งแต้มของทั้งสองทีมก็จะสามารถเข้ารอบได้ แล้วก็ไปลุ้นอันดับสามที่ดีที่สุดของอีกสี่ทีมที่เขาต้องการเอาเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมว่าทีมชาติยูเครนน่าจะเป็นฝ่ายที่บดเอาชนะ ทีมชาติออสเตรียได้ แบบเฉียดฉิวหนึ่งประตูศูนย์อะไรก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าถือว่าคู่เนี่ยทั้งสองทีมต้องการแต้มและไม่อยากแพ้คู่นี้นะครับน่าจะจบ ลงเอยกันที่ การเสมอเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับโค้ชเตี้ยบอกว่าน่าจะวิเคราะห์ฟันธงฟันทิ้งเป็นแบบนี้นะครับ คู่นี้โค้ชเตี้ยฟันธงอยู่ที่ทีมชาติ ยูเครนนะครับเอาสามารถเชือดเอาชนะทีมชาติ ออสเตรียหนึ่งประตูต่อศูนย์หรือสองประตูหนึ่งโค้ชเตี้ยฟันธงนะครับ คู่นี้ทีมชาติยูเครนมาแน่นอนนะครับในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เยอะๆนะครับช่วยเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ดีๆต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับ Bitcoin Signal เป็นกลุ่มใน Telegram ที่จะแจกสัญญาณซื้อขายจากการวิเคราะห์บอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไร ทั้ง spot และ future รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin ใครสนใจเนี่ยผมเน้นย้ำให้รีบเข้านะเพราะว่าตอนนี้กลุ่มยังฟรีอยู่ ลิงก์อยู่ใน description